ยากาศเช้าวันเสาร์ที่บ้านพ่อกับแม่สามีค่ะ เช้าวันนี้พ่อจองคอร์ตพิกเกิลบอลไว้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าบ้านนี้ก็คือชอบทำกิจกรรมกันมากค่ะ และกีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาที่พ่อสามีก็คือชอบมากๆค่ะ แทบจะมาเล่นทุกวันกับเพื่อนเลย ส่วนตัวก็คิดว่ามันสนุกดีนะคะ เพลินดีแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ ไม่เบื่อ เล่นกันเสร็จแล้วก็พากันกลับบ้านค่ะ เพื่อที่จะไปกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวโชคดีที่วันนี้ฝนไม่ตกพ่อสามีเลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปสองที่ค่ะ ที่แรกที่จะไปก็คือเป็นร้านช็อกโกแลตชื่อดังของที่นี่ค่ะ ซึ่งเป็นช็อกโกแลตที่มีความแตกต่างจากช็อกโกแลตทั่วไปค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของวัตถุดิบที่ใช้เนื้อช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้นสูงมากๆค่ะ และราคาก็สูงเช่นกันค่ะ มีส่วนผสมที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือวิสกี้สกอตนั่นเองค่ะ ช็อกโกแลตแต่ละชิ้นก็คือน่ากินมากๆเลยนะคะ แต่ราคาก็คือสูงมากๆเช่นกันค่ะ ได้มาชิมชิ้นหนึ่งก็คืออร่อยมาก รสชาติคือเข้มข้นเนียนแล้วก็ละมุนมากๆเลยซื้อมากล่องหนึ่งสี่ชิ้น กล่องนี้ตกประมาณ หกร้อย บาทค่ะ ก็คือมีแค่ชิ้นเล็กๆเอง เดี๋ยวไว้มารีวิวทีหลังนะคะคนที่นี่ถ้าฝนไม่ตกไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนก็คือเรียกว่าอากาศดีค่ะ ที่ต่อไปที่จะไปก็คือโรงงานผลิตวิสกี้ค่ะ แล้วก็จะมีคาเฟ่ให้นั่งด้วยค่ะ ตรงส่วนหน้าของโรงงาน พอเข้ามาถึงร้านพ่อสามีก็คือนำเสนอมากๆค่ะ บอกเล่าเรื่องราวของวิสกี้ที่นี่วิสกี้สกอตแลนด์หรือรู้จักกันในชื่อของสกอต เป็นหนึ่งในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีชื่อเสียงและยอมรับมากที่สุดในโลกค่ะ เพราะว่ามีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีวิธีการผลิตเฉพาะตัว รสชาติของวิสกี้ที่นี่ก็คือจะโดดเด่นมากค่ะ มีกฎระเบียบเข้มงวดมากๆในการทำวิสกี้นะคะ ก็คือวิสกี้สกอตจะต้องกลั่นและบ่มในประเทศสกอตแลนด์เท่านั้นค่ะ และมีการบ่มไม่น้อยกว่า สาม ปีนะคะ ในถังไม้โอ๊กถ้าน้อยกว่านี้ก็คือไม่ผ่านมาตรฐานค่ะส่วนขนมนี้นะคะเป็น choc ball หรือเขาเรียกว่าทรัฟเฟิลค่ะ มีส่วนผสมของวิสกี้ เรากินไปครั้งแรกก็คืออร่อยเลยนะคะ มันจะหอมวิสกี้แล้วก็มีความขมเล็กๆ ปนกับช็อกโกแลตที่เหมือนเป็น dark chocolate ค่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่อร่อย แต่จริงๆ แล้วมันอร่อยมากค่ะทุกคนคุยกันเรื่องวิสกี้ไปสักพัก สามีก็เดินไปซื้อมาเซอร์ไพรส์พ่อ นี้เป็นวิสกี้ที่มีการบ่มในไม้โอ๊กถึง แปด ปีเลยนะคะ ก็เลยถามพ่อว่า happy ไหมพ่อก็บอกว่า happy มากค่ะ ส่วนแม่สามีก็คือยิ้มอ่อนเลยนะคะ กินกันเสร็จแล้วพ่อสามีก็พาเดินชมเกี่ยวกับวิสกี้อีกรอบค่ะ ส่วนเรากับแม่ก็เลยได้มายืนถ่ายรูปกันข้างนอกโรงงานค่ะ วันนี้กลับถึงบ้านเราจะทำอาหารไทยให้พ่อกับแม่ค่ะ รอชมกันได้นะคะ